ซื้อมาแบบเต็มข้อ
เฮ้ยเพื่อนเราจะกินหมดหรอแบ่งพี่นิสบ้างสิ
หมด yes land ได้ปะ
นี่อุตส่าห์อดค่าขนมเลยนะเว้ยเพื่อมาซื้อหน้ากากหมู
เคยได้ยินแต่กลายเป็นงูค่ะไม่เคยได้ยินว่ากลายเป็นหมูเลยอยากเป็นอยากเป็น
อืม
แผนคืออย่างนี้พอมันกินอิ่มมันก็จะนอนหลับพอมันหลับเราก็กลับ
เฮ้ยแกล้งมันก่อนดิ
ลืมเหรอลืมเพื่อนได้ไง
ใครเพื่อนคุณคะนี่ขนมของฉันกับปุกกี้
จับยำโลไปทำหมูปิ้งดีฝ่า ขนาดฟันยังบูลลี่หรอ
ไม่ทำหมูปิ้งก็หมูหมู
ต้องตกแต่งให้เข้าที่
สนุกลงจริง
ชายข้างหลัง ทำไมมันไม่เต้นอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่เต้นอ่ะ
เต้นแหละ คิดว่าตัวเองมีคนเดียวไง
อะไรของหล่อนฉันก็มีแถมกดได้ด้วย
ของฉันก็กดได้
หยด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 นี่สีสวยกว่าสดกว่าไม่มีใครสวยเท่าของครูส้มจี๊ดหรอก
ไม่จริงไม่จริงนอดัก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวโดนหักคะแนน
เฮ้ยของครูสวยมากเลยค่ะแพรรี่ทำไมพูดแบบนั้นฮะมันเป็นยังไง
ตัวนี้เปลี่ยนสีเร็วจริงๆเลย
ใช่ไหมใช่ไหมใครๆก็ว่าแบบนั้น
ใช่ค่ะสวยมาก
เฮ้ยนางดักลูกน้องเองหายไปไหนอะ
เดี๋ยวนี้มันทำตัวห่างเหินไปอยู่กับยายปุกเก้
เป็นข้าข้าก็ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดอะไปกินขนมห้องเรานะนะ
ได้กี้นี่นี่
ซื้อมาแบบเต็มข้อเฮ้ยเพื่อนเราจะกินหมดหรอแบ่งพี่นิสบ้างสิ
หมด yes land ได้ปะ
เข้าใจปะ no slant แป่น
ชิชาชิชาหน่อยแน่ ดูมันดูมัน
เอ๊ะเอ๊ะอย่าบัดใจของเจ้า
ชายซื้อขนมมากินบ้างดิ
ถามชายโถเอ้ยตั้งใจค่าไฟไม่มีเลย
ลืมเหรอลืมเพื่อนได้ไง
ใครเพื่อนคุณคะนี่ขนมของฉันกับปุกกี้
แบบนี้ต้องจัดการอะไรสักอย่างแหละใช่ไหมนางเป็ด
โอ้โหขนมบานทะเลน่ากินทั้งนั้นเลย
เอ็งจะให้ไม่ให้
ไม่
เคจบถือว่าคุณเลือกแล้ว
พร้อมเรียนกันหรือยังคะยืนฟังนานแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนวิชาไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นี่มันยังไม่หายโกรธอีกเหรอ
ก็สมควรอยู่หรอกที่มาโดนแม่ด่าคนเดียว
อืมยังไม่สำนึกกันเลยเจ้าอ้วนคิดแผลแล้วก็ทิ้งให้กี้โดนด่าอยู่คนเดียว
เออมันนานแล้วน่ะ
เจ้าคิดเจ้าแค้นเรื่องมันก็ผ่านมานานและลืมๆไปเถอะ
ไม่มีริ้วล้อคนเดียวที่อยู่กับข้าที่เหลือวิ่งหนีกันหมด
ปุกกี้ให้ฉันเฝ้าไว้อย่ามาสลอน
มามามาหยุดคุยค่ะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ข้อที่หนึ่งนอนกินจะกลายเป็นหมู
เคยได้ยินแต่กลายเป็นงูค่ะไม่เคยได้ยินว่ากลายเป็นหมูเลยอยากเป็นอยากเป็น
<laughs> เอ็งอยากเป็นใช่ไหม
เงียบไปดิรำคาญ
เพราะฉะนั้นอย่านอนกินนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นหมูมาข้อสองจิ้งจกทักควรระวังตัว
จิ้งจกทักทักว่าอะไรเหรอคะวันนี้กับผมอย่างนี้เหรอคะ
ลบหลู่เดี๋ยวได้กลายเป็นหมู
ไม่เป็นหมูได้ปะอยากเป็นเป็ด
ลบหลู่อย่างแรง
ถ้าเป็ดไม่มีขอเป็นห่านละกัน
มันนี่ช่างลับแลบจริง
ๆมันนี่ lobster จริง
ๆถ้าไปเผาก็คงจะอร่อยเฮ้ยลบหลู่สิล็อบสเตอร์ล็อบแลบอะไรอ่ะไปเล่นกองทรายตรงนู้นไป
ไปชายไปเล่น
เอ้ยมันด่าเราอยู่
กี้กินหนมไม่ดี
ไม่เธอวิ่งตัวแรกเลย
ไม่ชายหนุ่นวิ่งตัวแรก
เอ้ยผมมาก
เข้าใจไหมจิ้งจกทักเราก็ควรระวังตัวมาข้อสามห้ามนอนผิดทิศ
แล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่านอนผิดทิศต้องซื้อเข็มทิศมานอนหนุนแล้วล่ะค่ะ
ลบหลู่ลบหลู่
เอ็งไปเล่นกองดินตรงนู้นไป
ไปชาย
โอ้ยห่วงเล่นเนี่ย
อย่าลบหลู่นะปุกกี้
แล้วจะทำไมฉันนอนที่ไหนมันก็เรื่องของฉัน ตลกอะไร
เดี๋ยวเอ็งได้เจอ
แล้วเวลานอนอ่ะดูด้วยห้ามหันหัวไปทางทิศตะวันตกมาข้อต่อไปข้อสี่ห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน
จะไปยากตรงไหนคะก็เปิดไฟเล่นสิคะ
ลบหลู่ลบหลู่
หรือเราจะใช้ไฟฉายส่องเอาก็ได้ค่ะ
อย่าบี้อย่าบี้
มีอีกวิธีหนึ่งค่ะให้อุลตร้าแมนฉายแสง
ตัวเนี้ยไม่เชื่อแถมล้อเลียนด้วย
โอเคค่ะครูส้มจี๊ดก็ขอจบวิชาไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพียงเท่านี้
หลับฝันดีขอให้ทุกคนเจอดี
ครูจะย่อทำไมคะ
เอาแล้วจะมายุ่งอะไรกับฉันล่ะ
เลิกงามยามดีและเวลาแปดโมงกับอีกสิบนิด
ๆใช่
นี่อุตส่าห์อดค่าขนมเลยนะเว้ยเพื่อมาซื้อหน้ากากหมู
ในฐานะที่มันลบแลบพวกเรา
ลบหลู่
เอ็งไปดูข่าวต่อไป
ได้ก็ถือว่ารู้ใจกันดี
คนอย่างเจเอลโลจะทำอะไรก็ต้อง test
ดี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 เผื่อมีการผิดพลาด
จะลองอันเดียวได้ไงก็ต้องลองอีกอันนึงสิ
อ้วนนะมันก็พูดถูกของมันนะ
ก็คงต้องลองสองอันสินะ ไม่ต้องมอง
คนคนนั้นมันจะเป็นใครล่ะ นั่นไงไม่ต้องสงสัยเลย
ไหนพวกเองหันหน้าไปดูกันดิ อุ้ยตัวอะไรอะ
ตัวอะไร
โลมานั่งใกล้ๆดิ
นั่งใกล้ๆกันทำไมอ่ะ
นี่ไงหมูสามตัวพอดี
บุลลี่บุลลี่
หน้ากากใบเนี้ยของเอ่อใหญ่ปุกกี้ส่วนหน้ากากใบนี้ของนางเป็ด
เฮ้ยริ้วล้อดิ
เออเออเออ
มารวมพลัง อุ๊ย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 ข้าแอบได้ยินมาว่ามันจะมากินเยาะเย้ยฉัน
มันช่างกล้านะไม่แบ่งนมให้ตินกินได้ไง
ตัวเนี้ยหัวกินหนม
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ไม่เถียง
แผนว่ายังไงนะนางเป็ด
แผนคืออย่างนี้พอมันกินอิ่มมันก็จะนอนหลับพอมันหลับเราก็กลับ
เฮ้ยแกล้งมันก่อนดิ
ก่อนกลับเราก็แกล้งมันก่อน
แล้วใครเป็นคนเข้าไปใส่หน้ากากให้พวกมันอ่ะ อย่าอย่ามองอย่างนั้นนี่ข้าซื้อแล้วต้องไปทำอีกเหรอ
ใช่
ทุกสงครามต้องมีผู้เสียสละใช่ไหมหลี่ใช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 ่
ตามนี้นะก็จะมีอ้วนกับรี่
โลกับชายสิ
เออเออเออ
ตือโป๊ยไก่นี่ตัวเสียมเลย
ดีนะหัวเราไม่เป็นหมูถ้าเรากินหมดนี่จะเป็นหมูปะเนี่ย
โอ้ยเรียบร้อยอย่ามาโน
โอ้ยกี้กินอะไรดีเลือกเบอร์ถึก เริ่มจากนี้ก่อนละกันช็อกโกแลต
อยากกินขนมมากไปนะคะเดี๋ยวจะอ้วน
กินผักผลไม้ด้วยนะคะ
แล้วพวกเรากินทำไมอะ
หวานอร่อย
ตามนั้นค่ะ โอ้โหอะไรมันจะน่ากินขนาดนั้น
ฮึมฮึมฮึมนางเป็ดมันไปไหนเนี่ยจะกินยั่วซะหน่อย
ขนาดนั้นเลยลือ
ถูกต้องแล้วลือ
ฟันลำ
ดำ
ตอนกินอย่าไปห่วงสวยเพราะไม่มีใครสวยตอนกิน
คงเป็นแต่หนูนั้นนี่แหละค่ะสวยทุกตอน
เองนี่ก็หลงตัวเองนะ
หลงตัวเองไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าไปหลงรัชดาจะติดเหม่งจ่าย
โอ้ยเองนี่ก็เล่นตลกมุกเก่านะเนี่ยกินน้ำกาเตะกัน
โต
เองนี่ก็ตลาดนะ
ตลก
ชน หวานฉ่ำอร่อย
เฮ้ยเจ้าตือกินแล้วอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอ กินแล้วก็นอนตัวแสบเลยนะ
อืม เราจะเป็นแบบนั้นไหมอะ
ไม่เป็นหรอกมีแค่ในหนัง
กี้ไม่เอานะหัวหมูแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยก็บอกมีแค่ในหนัง กี้ถ้าเองกินจะกลายเป็นหมู
งั้นไม่กินละ
ยาวยาว
ยาวยาวเหรองั้นกินนี่ อืมไม่มีทางเป็นหรอกเพราะพวกเราหุ่นดี
ถูกต้องหรือแนเซอร์คิว
ไม่เป็นหมูแน่นะ
อืมมีแค่ในหนัง
เดี๋ยวข้าจะเปิดเพลงกล่อมพวกมันให้มันหลับนะเว้ย
เออเรื่องเลยนางเป็ด
เคเค
อุ้ยอย่าหลับ
ตื่นหน้าแบบปุกกี้เลยตอนอ้วน
อ้าว เฮ้ยใครเปิดเพลงอ่ะ ฟังแล้วง่วงเลย
เดี๋ยวค่อยตื่นมากินอีกทีแล้วกันนอนก่อน
เพลงอะไรมันก็เด็กดีจริงๆเลย
ง่วงนอนแป๊บนะริว
โอเค
เฮ้ยทางดวกมันหลับแล้ว อ้าวเอ็งจะหลับทำไมอ่ะ
เฮ้ยตื่นบุกดิ
เจ้าอ้วนอ่ะพานอน
อย่าลืมนะว่าหน้ากากใครเป็นของใครอ่ะ
รู้รู้
เอ็งจะตดทำไมวะอันไว้ก่อนดิ
เฮ้ยให้มาแกล้งมันไม่ได้มาดูหนัง เดี๋ยวค่ะไปสวมหัวริ้วรอนะส่วนเองไปสวมหัวปุกกี้
โอเค
อืมหนมย่อยหนมย่อยหนมย่อย
ขนาดฟันยังกินขนมอีกเหรอ
แล้วกุ้มไปหลบทำไมเนี่ย
ก็ให้มันดูแอบไง
จับยำโลไปทำหมูปิ้งดีฝ่า
ขนาดฟันยังบูลลี่เหรอไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเองต้องโดน
จับเจ้าโลทำหมูปิ้ง
บูลลี่บูลลี่
ดีดีเผื่อด้วยนะจับเจ้าโลไม่ทำหมูปิ้งก็หมูโอบ
บูลลี่บูลลี่จะจับข้าทำหมูอบเลยเหรอ
ได้ได้ทำหมูทอดน้ำปลาก็อร่อยนะ
ใช่ไม่ต้องแล้วข้าขอสองคน
ดีจะได้เบาแรงชาย
หมูอบเหรอใหญ่ปุกกี้ได้ ต้องตกแต่งให้เข้าที่ ใช่เอาโทรศัพท์มาเปล่า
เตรียมไว้แล้ว
ถ่ายดีๆนะเว้ย
ครับผม
เอ็งรัวขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันได้ภาพไม่ชัด
หลับไม่สบายนะเจ้าหมูสองตัว มาสลายโต เฮ้ยอยู่ตายได้แล้ว ไปสิ
เฮ้ยเรียบร้อยไหมเพื่อนพวกเอ็งอย่าเล่นดิ
เรียบร้อยแล้ว อ้วนหลบดิแล้วตาเป็นไรอ่ะ
โอ้ยเหม็นกินเกิด
นี่เราเองเป็นไรอ่ะ
มันก็เหมือนกินตดเหมือนกัน
ข้าเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ได้
เธอแก้ยังไง
คอยดู
ทำไงรีบแก้เลย
มันรุนแรงกว่าของข้าอีกนะ
โอ้ยได้งีบนิดนึงกินนมต่อดีกว่า นี่ใครอ่ะ อืม มันเป็นใครอ่ะ
อืมใครกิด
พูดได้ด้วย มันเป็นใครเนี่ย
อะไรเป็นใคร เฮ้ยปีศาจหมูเอ๋อมาจากทีวีได้ยังไงเป็นใครไม่ดูหน้าตัวเองเลย ใครคือปีศาจหมูอ่ะ
ตัวเองไง
นี่คนสวย
เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย แล้วเอ็งเป็นใคร
ข้าหนูกี้ แล้วเอ็งเป็นใคร
หนูนัส
ฮะ เอ็งชื่ออะไรนะ
โบนัส
ฮะทำไมหน้าเอ็งเป็นหมูอ่ะ
แค่เป็นคนเดียวที่ไหนเอ็งก็เป็น
หน้าข้าเป็นหมูเหรอ อ่า ไม่น่ากินของหวานเยอะเลย เออใครเป็นหมูแล้ว เอ็งเป็นคนเดียวข้าไม่ได้เป็น
งั้นเอาฮอนคูไป
กระจก ก็ยังสวยเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนแปลง อาเจ๊ เฮ้ยนี่หน้าปุกกี้เหรอเออเรียบร้อยชวนกินจนกลายเป็นหมูเลย
อันไหนเพื่อนข้าคนเดียวอ่ะว้ายปุกกี้น่ะเป็นหมู
เอาไปดู
เฮ้ยหน้าตาตัวนี้ไม่คุ้นเลยแฮะ
ก็หน้ายังอ่ะ
อาเจ๊ มันไม่จริง มันไม่จริง
จริงจริงที่เองเป็นหมูกับข้า เป็นไงกินของหวานเยอะมันถึงเป็นอย่างนี้
เราเป็นจริงกันเหรอเนี่ย
เป็นไปตามแผน
โลไม่เอานะ
เออหมดแม็กแล้ว
เฮ้ยบุกกี้กินตั้งแกเป็นหมูเลยเนี่ย
โอ้ยอย่าไปซีเรียส
ซีเรียสแล้วไงต่ออ่ะ
ดูทีวีแล้วก็กินต่อไง
ไม่น่าเลยไม่น่าเบยกินแล้วนอนกลายเป็นหมู
จะเศร้าทำไมอ่ะไม่เห็นต้องเครียดเลยหมูสองตัวก็เป็นพี่น้องกันตึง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 
ไม่เครียดเหรอ
อืมไม่ต้องเครียด
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ภารกิจแกล้งเพื่อน
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครใส่หน้ากากหัวหมูไม่มีผม
เอ็งใส่หัวเป็ดเหรอ
ใช่ข้าใส่เองแหละ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ